วันนี้ Wealthy DIY พิเศษจริงๆค่ะ พามาพบกับต้นตำรับชายสี่หมี่เกี๊ยวค่ะ
ครับไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่
โอ้โหไม่ใช่พี่
ไม่ใช่เห
ครับ
ไม่ใช่ครับ
รอ อ้าว
บริษัทธีรมงคลอุตสาหกรรมจำกัด
ธีรมงคลอุตสาหกรรม
อ๋อโอเคขออภัย
มหาชนครับ
ฉันเห็นนั่งครบสี่ไง คิดว่าชายสี่หมี่เกี๊ยว จริงๆแล้วนี่คือธีรมงคลอุตสาหกรรมอย่างที่ทั้งสี่ท่านแนะนำนะคะ นี่คือครอบครัวประสิทธิ์รัตนพรค่ะ ทั้งสี่ท่านเป็นพี่น้องกันผู้บริหารของบริษัทเราเรียกย่อๆ TMI ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เดี๋ยวให้ชัยพี่ชายคนโตแนะนำดีกว่า
ครับ
TMI ทำอะไรบ้าง
ครับ TMI ก็คือบริษัทธีรมงคลอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็จะผลิตเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับระบบแสงสว่างนะครับก็ ผลิตมาประมาณ30กว่าปีแล้วครับก็ตอนนี้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
อืม
MAI
เข้าตลาดกี่ปีแล้วคะ
ประมาณ2ปีครึ่งครับ
2 ปีครึ่งเป็นไงบ้างหลังจาก
ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
อืมอืม
เหนื่อยขึ้น
เหนื่อยขึ้นใช่ไหม
เหนื่อยขึ้น
เออ แต่เดี๋ยวมาดู เพราะว่าสี่คนไงเราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ใครทำหน้าที่อะไร แน่นอนเขาคงแยกแยะ ขอเริ่มจากใครดี เคนก่อน
ครับ
เคนน้องคนรองใช่ไหม
ผมใช่ครับคนที่สอง ผมดูเกี่ยวกับโรงงานครับ
อืม
แล้วก็พวกการผลิตทั้งหมดครับ แล้ว
เกี่ยวกับโรงงานทั้งหมดดูกว้างมากเลย
ก็ ที่หลัก หลักหลักๆที่เน้นลงไปก็จะเป็นพวก R&D
อืม
ครับ
research อะไร
ก็คือผลิตโรงงานทั้งหมด
อืม
ที่ออกผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจากโรงงานทั้งหมด
อืม
ก็ต้องผ่านทาง R&D ด้วย
อ๋อ หมายถึงว่าอะไรจะขายดีอะไรไม่ดี เคนต้องทำ research ก่อน อย่างนั้นมาว่าต้องแบบดูว่า
อ่าต้อง ครับ ก็ดูผลิตภัณฑ์ว่าจะไปทางไหน
เออ
จะ research อะไร
อืม
ตัวไหนใหม่อะไรพวกเนี้ย
อืม ของชัยทำอะไร
ผมดูภาพรวมทั้งหมดครับดูภาพรวมก็หลักๆก็คือดูงานขายด้วยเนี่ยครับว่ายอดถึงเป้าที่เราวางไว้ไหม
ภาพรวม อื
ครับ
ม
กำไรเป็นยังไงมั่งครับ
อ๋อคอยแบบว่าตี
ครับ
กรอบให้
ก็เลยเหนื่อยครับ
ก็เลย <laughs> ของเล็กอ่ะ
2-3 ปีนี้
ก็
เล็กนี่น้อง
ผมคนที่สามครับ
คนที่สาม
ครับก็ดูเกี่ยวกับการเงินของบริษัทเกี่ยวกับทั้งการรับการจ่ายครับแล้วก็ดูงบของบริษัทครับ
อืม อืม
ครับก็ดูถ้าพูดรวมๆก็ดูส่วนของความมั่นคงทางฐานะทางการเงินของบริษัทด้วยครับ
อ๋อแถวบ้านเรียกดูกระเป๋าตังค์ ของครอบครัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมดูต้องดูใช่ไหมเรื่องการเงินเป็นหลัก
<laughs> ต้องเป็นของบริษัทครับเพราะว่าเป็นมหาชนครับไม่ใช่ของครอบครัวอย่างเดียวครับครับ
ของบริษัท อ่า อ่า ค่ะ ของสาก
ครับ ของผมนี่ดู
พวก back office ครับก็คือ
อืม
งานเบื้องหลังพวกคลังสินค้า งานซื้องานอะไรพวกนี้ครับก็รวมถึงระบบไอทีแล้วก็
อืม
มีช่วยดูด้านส่งออกด้วย
อ๋อ อ่ะแล้วเลือกยังไงอ่ะ มีสิทธิ์เลือกเองมาว่าอ๋อเราถนัดอันเนี้ยหรือว่า ยังไงหรือว่าพ่อแม่บอก อ่ะน้องคนเล็กเอานี้ไปดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆมันก็ต่างคนต่างเรียนนะครับก็
อืม
แต่ละคนก็เรียนกันมาคนละสายเหมือนกันแล้วก็
อืม
ออกมาอย่างผมเรียน ทางสายคอมพิวเตอร์ครับก็จบมาก็มาช่วยดูด้านระบบไอทีก่อน เราก็ค่อยๆขยายมาดูพวกคลังสินค้าเพราะว่าไอทีเราครอบคลุมถึง
อืม
ตัวเลขของ จำนวนสินค้าทั้งหมดที่มีอยู่ในบริษัทเพราะฉะนั้นมันก็เลยครอบคลุมในส่วนของงานระบบคลังสินค้าเข้าไปด้วย
อืม อืม อืม
ครับก็เลยช่วยดูตรงส่วนคลังสินค้าแล้วก็ช่วยประสานงานพวกเรื่องของตัวเลขทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ เผอิญผม ก็ มีโอกาสได้เดินทางไป ทางหลายประเทศพอสมควรก็เลย
อืม
ทางพี่น้องพี่ๆก็เลยมอบหมายให้ดูช่วยดูด้านส่งออก
อ๋ออืม
ไปด้วย ครับ
แต่ยังไงก็ตามพอภาพรวมปุ๊บ ต้องอยู่ที่ชัย
ก็
ครับ
ปี2013เป็นยังไงบ้างดูแล้ว
ทิศทางแนวโน้มน่าจะดีนะครับน่าจะดี
อืม ดีกว่าปีก่อน
เรามาตั้งเป้าให้โตกว่าปีก่อน
อืม
ไม่น้อยกว่า 30%
อืมปีที่ผ่านมาโตกี่เปอร์เซ็นต์
โตยอดขายจริงๆโตประมาณ 20 จุดจุด ยี่เป็น21%นะครับประมาณนี้
อืม อ๋อถ้าปีนี้30
ใช
ก็
่
อ่า
ครับ
เยอะกว่าแต่นี่เรารู้จักแล้วนะคะว่าใครเป็นใครพี่คนรองน้องคนเล็กเป็นยังไงแต่เดี๋ยวมาดูแผนการเงินค่ะของ4คนเพราะว่า Wealthy DIY เนี้ยเราเคยไปพาไปสัมภาษณ์อย่างเก่งก็2คนพี่น้องใช่ไหมวันนี้4คือเราเนี่ยเป็นครั้งแรกที่มีแขกรับเชิญในรายการมาก4คนเขาก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมชายที่บอกเป็นครั้งแรกที่ให้สัมภาษณ์ทีวีพร้อมกัน
ใช่ครับ สี่คน
4คนครั้งแรกของแต่ละคนอะแต่เราเชื่อเสมอว่าต่อให้เป็นพี่น้องคลานตามกันมานะคะคุณผู้ชมแผนการเงินไม่มีทางซ้ำหน้ากันแน่นอนเราอยากรู้ช่วงแรกเดี๋ยวขอคนนู้นก่อนดีกว่าขอเคนก่อนเคน
ครับ
แผนการเงินเป็นยังไงลงทุนอะไรอะไรยังไง
ของผมนี่ผมเจียดประมาณ15%ไปลงทุน
พี่เจียดนี่เขาเป็นคนรุ่นเก่านะจ๊ะเธอ
แบ่งส่วน <laughs> แบ่งประมาณ15%ไปลงทุนทองครับ
เออ
เพราะดูว่าทองก็น่าจะมั่นคง
อืม
แล้วก็ ประมาณ35%จะลงทุนหุ้น
อืม
แล้วก็อีก50%เป็นอสังหา
อืม
ครับ
อ๋อแสดงว่า ผ่านการอันนี้ผ่านการปรับพอร์ตมาก่อนนะก่อนหน้านี้เคนใช้พอร์ตนี้ไหมหมายถึงว่าสูตรนี้เป๊ะตลอดหรือเปล่า
ก็ เอามีปรับครับ
อืม
แต่ก่อนนั้นก็คือหุ้นยังไม่เยอะขนาดนี้
อืม
ก็ตอนนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้น
อืม
นิดหนึ่งครับ
เพราะอะไรอ่ะเรา
ก็ดูว่าตอนนี้มีแนวโน้มที่ดี
อืม
ครับ
ก็มาเพิ่มหุ้น
แทนที่จะเอาเงินจะไปซื้อสังหาก็มาลงตรงหุ้นเปอร์เซ็นต์หุ้นก็จะสูงขึ้น
อืม
อะไรประมาณนี้
แต่อสังหาก็ไม่ใช่น้อยเนาะ
ครับ
ใช่ไหมอสังหาดู
ก็ มีเยอะอยู่ครับ
เยอะพอสมควรเวลาลงทุนเน้นยังไงอะถ้าเลือกอสังหา
ก็ดูจุดที่มีรถไฟฟ้าผ่านมี สาธารณูปโภคที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ดูว่าน่าจะ ราคาน่าจะขึ้นได้ดี ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีคอนโดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่ซื้อไว้
ใช่มีหลายที่ครับ
อืม
ครับ
ก็สามอย่างหลักๆใช่ไหมที่ดู
ครับ
ทองอสังหาหุ้น
สมัยก่อนจะมี LTF IMF
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ซื้อแล้วครับ
อ้าวทำไมอ่ะทำไมเปลี่ยนใจ
<laughs> เพราะดูเงินที่จะไปลงตรงนั้นมาลงหุ้นน่าจะได้กำไรมากกว่า
อืมทั้งสามแบบนี้อะไรถูกจริตที่สุด
อื
หุ้นทองอสังหา
ผมว่าเหมือนกันพอๆกันเพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยแล้วประมาณนี้
อืม
น่าจะดี
อืม ประมาณเดียวเท่าๆกันเลย
ครับ ช่วงนี้หุ้นดีเราก็ลงหุ้นก็ปรับปรุงนิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆครับ
อ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาอันนี้พอร์ตคร่าวๆแล้วขอชัยบ้าง
ของผมจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเดี๋ยวต้องอธิบายว่าผมค่อนข้างจะ conservative นิดนึง ก็จะมี
conservative กว่าคนอื่นใช่ไหมของพี่ทอง
ครับก็คือเรา เห็นตั้งแต่ตอน TMI เริ่มสร้างขึ้นมานะครับก็
อืม
พอก็มีการลงทุนในส่วนของอสังหาบ้างบางส่วนแล้วก็หลักๆเลยเนี่ยทองกับพวกจิวเวลรี่
อืม
นะครับจิวเวลรี่ก็จะมีพวกเพชรที่ cer ไว้อะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเปลี่ยน
อืม
เนื่องจากว่ามีบางส่วนเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นหุ้น
อืม
ครับหุ้นเนี่ยจริงๆเนี่ย เนื่องจากได้ประสบการณ์ที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์โดยตรงเนี่ย ทำให้เราสามารถที่จะดูว่าบริษัทไหน performance เป็นยังไงเพราะเราใช้ประสบการณ์ตรงว่า
อืม
บริษัทนี้งบการเงินเป็นอย่างนี้อ๋อเอ้ยอันนี้อ๋อมีแนวโน้มเติบโตแล้วธุรกิจเขาเป็นยังไง พอทุกได้รู้จักหรือว่าได้พูดคุยกับทางผู้บริหารอีกหลายๆที่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยกันก็เริ่มเข้าใจแนวโน้มของธุรกิจในแต่ละประเภท
อืม
นะครับก็เลยทำให้มีความมั่นใจในการลงทุนมากขึ้นแต่ก็ยังลงทุนอยู่ไม่กี่ตัวค่อนข้างจะ conservative
Conservative นี้พอเลือกหุ้นนี่เลือก ไม่ใช่อย่างนี้ผมเป็นคน conservative ครับแต่ว่าเลือกหุ้นปั่นนะไง ไม่ปั่นใช่ไหมไม่ปั่นใช่ไหม
<laughs> ไม่ครับไม่ ดูเน้นเรื่องของผลประกอบการเป็นหลัก
อืม
ครับ
พื้นฐานแน่น
ใช่ครับใช่ช้าๆได้
ช้าๆได้ยาวยาวไหมยาว
ครับช้าๆยาวๆระยะยาวส่วนใหญ่ผมซื้อผมระยะยาวหมดนะครับ
ยาว ยาวยาวยังไงยาวอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่า
ยาวยาวเป็นปีต้องเป็นปีเป็นปี
อ๋อเป็นปีไม่เคยพี่เคยสัมภาษณ์บางคนผมลงทุนระยะยาวยาวยาว2 อาทิตย์ก็ขายแล้วยาวยังไงอะไรอย่างเงี้ยยาวยังไง อันนี้ยาวเป็นปี
ครับ ใช่ครับ
อืม ค่ะอ่ะก็หุ้นอสังหาเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ทอง
แล้วก็มีทองแต่ทองช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
เออบ้านนี้ทำไมสูตรเดียวกัน
นิ่ง เพราะทองจริงๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นสินทรัพย์ ที่มีความ
ถาวร
มั่นคงนิดหนึ่งแล้วก็ ช่วงที่ผ่านมามีไม่นับปีที่แล้วนะครับก่อนหน้านี้จะมีการขึ้นลงปีที่แล้วเนี่ยจะนิ่ง
อืม
ประมาณ ประมาณหนึ่งก็เลยพอมาดู ผลการตอบแทนเนี่ยเอ๊ะลงทุนในหุ้น
อืม
น่าจะมีผลตอบแทนที่ดีกว่าก็เลย
ใช่ปีที่แล้วทองเนาะ
ใช่
คนทองใช้ซื้อไว้ตั้งแต่เท่าไหร่ทองบาท
โอ้ ผมมีตั้งแต่8,000 บาท
เริ่มเก็บตั้งแต่8,000เริ่มเก็บตั้งแต่8,000ของเคนเก็บตั้งแต่เท่าไหร่
ครับ
ก็มี8,000ก็มีครับ
20,000วะ ไม่เวลาคนมีซื้อตอนสูงๆนี้จะแบบเสียงเบาๆใช่ไหมนี่ 8,000เลยเหรอ
อืม 8,000ตอนนั้นมีตังค์ไม่เยอะครับก็เคยซื้อไม่ค่อยขายครับ
ขายไหม ขายป่ะ ไม่ได้ขายเก็บด้วยอ่ะ
ครับ
ตอนนี้ต้องมีการปรับกลยุทธ์ไหมพออ่านทองแล้วมันเหมือนคนบอกว่าเออมันขาลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องปรับไหม
ครับ ผมว่าแนวโน้มยังไงก็ ขึ้นนะครับแต่ว่าต้องใช้เวลานิดหนึ่งแต่ถ้าเทียบผลตอบแทนแล้วเนี่ย
อืม
ผมว่าตอนนี้หุ้นน่าจะดีกว่าเพราะว่าตลาดทุนเป็นตลาดที่สำหรับเมืองไทยในปี2ปีนี้น่าจะดีมาก
อืม อืม
ครับ
อืมอ่ะ ก็รู้ แผนการเงินพอร์ตการลงทุนคร่าวๆของสองพี่คนโตไปแล้วนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับ อีกสองคนเล็กกับศักดิ์นะคะยังไม่ได้บอกแผนเงินเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเขาจะลงทุนเหมือนกันหรือเปล่าบ้านนี้เหมือนก๊อปกันมาเลยอะทองหุ้นอสังหาเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามต่อค่ะ